อ่า
มีอะไรให้รับใช้ครับ
ทีนี้ว่า อ่าอะไรดีพี่ เดี๋ยวนะ ของพี่มันต้องอะไรโรงพยาบาลธนบุรีใช่ไหมขึ้นมาเมื่อเช้าป่ะ
โรงพยาบาล
THG ป่ะ
มันก็ไม่มีใครเสียหายนะ
โอเค อ่าขึ้นมาละ
ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
อ่า
ซื้อจากวันงานมายังกำไรอยู่นะ
ใช่ เออหุ้นโรงพยาบาลนะ
ยังกำไร
อ่า
เขาไม่สนใจเส้นหรอกนะเขาก็
อ่า
เป็นไปดูเทคนิคนิดนึงนะ
อืมอืม
ทำไมถึงบอกว่าถือได้ อยู่ใน cycle ที่สี่
อ่า อืม
เป็น cycle ที่สี่ แล้วก็เป็น นะ ทางเป็นมันยังดีอยู่เห็นไหมฮะยังอยู่เหนือ10มันอยู่นะ เป็นการปรับฐานนะแต่จะเงี้ยจะนานเพราะว่าขึ้นไปเนี่ย เป็น super overbought นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
93 เลยเนาะ
ปรับฐานเนี่ยจะนานจะนานต้องยืนออกข้างนานนะ เพราะฉะนั้นยืนที่ต่ำไม่ได้ ยืนต่ำกว่า60เนี่ยไม่ได้นะลืมต่ำกว่า58 ไม่ได้ต้องยืนสูง
อ่า
ยืนสูงเพื่อเลี้ยงไว้นะ
อืม
ก็เล่น rebound ขึ้น
ค่ะ
B ไปจบแล้วค่อยลงทำ C นะอันนี้ยืนเพื่อที่จะจบขึ้น B ยังไม่จบนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ทำขึ้น B นะ ขึ้น B คืออะไร เซตเนี่ยอยู่ใน เซตเนี่ยอยู่ในขึ้น B แล้วนะ เซตอยู่ในขึ้น B แล้วเนี่ย B แล้วเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า B แล้ว
อ่า
อาจจะยังไม่จบมันจะได้อีกหน่อยอะไรเงี้ยนะ นี่เป็นเซตก็แข็งนะเซตแข็ง ยังไม่ยอม นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ divergence นะฮะ แต่ขึ้นไปสูงกว่านะฮะนี่1644ก็จะได้ divergence อีก นะครับก็ต้องออกข้างให้ได้นะ โดย1609อย่าหลุด แนวรับหลักก็ แถวเนี้ยนะฮะ นะครับอย่าหลุด กับนี้นะฮะ1581หลุดก็เป็น A B C นะฮะ นะครับถ้าหลุดนะฮะก็เป็น A แล้วก็ขึ้นเป็น B อันนี้เป็น A หลุดลงมาเป็น B ขึ้นไปเป็น C หรือว่า 1B 2B 3B ประมาณเนี้ยนะฮะเพราะนั้นยังยืดเยื้อนะฮะ ยังไม่ได้ว่าจะลงเร็วๆนะครับ ทีเฟกก็เป็น sideway นะครับก็ sideway จริงๆนะกรอบก็ข้างบนก็อยู่ที่ไม่เกิน995นะ เด้งขึ้นไปก็ short ย่อก็ long นะ ยังไม่มี นะครับ ใครแพ้ใครชนะนะอยู่ในกรอบ sideway นะครับ อะไรแพ้บ้างนะ วันนี้ก็ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอม dead cross ลงมานะครับยังสู้อยู่นะ แบบนี้ก็ถือว่าฝั่ง ฝั่ง long ก็ยังไม่ยอมนะครับยังสู้อยู่นะครับ ถ้าจะแพ้ก็ต้องหลุด970ไปเลยนะหลุด978 970นะถึงจะแพ้เนี่ย ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ short กรอบบนนะ stop loss ก็คือ995นะฮะ เด้งไป short กรอบบนลงมา long กรอบล่างนะเล่นตามสัญญาณพรุ่งนี้อาจจะย่อก่อนนะ ย่อลงมาก็ long ขึ้นไปก็ short ทองคำนี้ไปละ
ลง
ทองคำเมื่อคืนปิดต่ำกว่า1726ตามระบบนะฮะ ห้ามปิดต่ำกว่า1726นะครับ ตรงนี้ นี่ ต่ำกว่าก็ต้องลงมาที่1695นะ นี่กำลังมุ่งลงไปที่1695นะครับ ถือ short มาก็ยังถือต่อไป แท่งเทียนนะครับดูแท่งเทียน แท่งใหญ่ๆนะ แล้วตามด้วยแท่งเล็กก็จะจบการลงก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ถือ short มายังถือได้อยู่นะ แพ้ละ เตือนเคยเตือนไปแล้วนะครับว่า ถ้าวันนี้สมมติว่าแท่งนี้มันยาวมากนะฮะแล้วมันลงไปที่1681เนี่ย นะครับมันมีสิทธิ์หลุดนะอาจจะยาวเลยนะ อาจจะลงมายาวหรือยาวยาวเลยนะเพราะฉะนั้นการ long ที่1681ให้ดูแท่งเทียนด้วย ต้องเป็นแท่งเทียนแท่งเล็กๆนะ ไม่ใช่แท่งเทียนแท่งเดย์ยาวๆเนี่ยมันมีสิทธิ์หลุดนะครับอันนี้เป็นทองคำ หุ้นมีอะไรคุณม่อนมันก็ นะ แล้วแต่
KTB
หุ้นอะไร
KTB
KTB ก็ต้องมา stop loss เพราะว่าครบ5คลื่นนะ
อ่า
KTB นะฮะ
อ่า
ดูนะ KTB นะครับ
77 บาทแล้วนะ
เราดู cycle นะ ว่ามันจบ
อ่า
ถ้าจบ5 cycle มันจะเท่าไหร่เราเลิกมันไม่เลิกเราเลิกนะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อืม
ดูนี่บ้างนะ KTB นะครับค่อยๆขึ้นมานะครับ จบ cycle อะไรยังขึ้นอยู่นะครับ ยังสวยงาม ระยะยาวยังสวยงามเนี่ย แต่การจบ5 cycle นะ และมี divergence ใน time frame week นะครับก็แสดงว่า จบอะไรเอ่ย นะฮะมาดูนะฮะ อันนี้เป็น1ชาร์ตอันนี้เป็น2นะครับอันนี้อยู่ในขึ้น3อยู่นะครับ
อ๋อ
นะอันนี้เป็น1อันนี้เป็น2นะ3เนี่ยถ้า4ก็ต้องตัด zero line นะคราวนี้3เนี่ยจะเป็น1 3 2 3นะครับเนี่ย1 3 2 3 3 3 4 3อันนี้ทำขึ้น5ของขึ้น3แล้วเพราะนั้นใกล้จบ cycle ใหญ่1 cycle นะฮะอันนี้ถือว่าจบนะดูนะฮะ นี่อันนี้1 อันที่สองนะฮะ อันที่สาม นะครับสิ่งที่ต้องระวัง คือแบงค์ที่ขึ้นมาก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามีแค่สามเราลงหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใกล้จบละ ใกล้ขึ้นมาจบคือครบ5 5ของนี้นะฮะเนี่ย5 5ละ5แล้วก็จะเห็นเริ่มมีสัญญาณ divergence เห็นไหมครับคุณม่อนเริ่มเห็นไหมฮะเริ่ม divergence คือทำ
เห็น
high เยอะเลยแต่
ย่อลงมา
high ใส่ไม่ high อันนี้ time frame week
ก็จะย่อลงมา
เราก็ต้องตามดู time frame day ละนะฮะ ว่ามีอะไรที่ทำให้เราเห็นสัญญาณ reversal อะไรเงี้ยนะ เราก็ต้องตามดูละนะฮะเริ่ม overbought
อืม
นะครับ
อืม
5เนี่ยจะ overbought
ค่ะ
แล้วก็ divergence นะแสดงว่า high เนี่ยจะย่ออีกทีหนึ่งแล้วทำ high จริงแล้ว divergence เนี่ย นะครับถึงจะขายเพราะฉะนั้นก็ยังผันต่อไปได้อีกครับยังไม่ลงง่ายๆยังดันต่อได้อยู่
แต่ ราคาดันต่อ ราคาดันต่อ อ๋อ
ก็คือไม่ซื้อละแต่รอว่า จะขายตรงไหนนะฮะแต่น่าจะถึงขั้น
ค่ะ
divergence อะ ถึงขั้นต้อง divergence 18 19 20แล้วแต่ได้หมดคืออย่างนี้
18 บาท 20 <chuckles> ยินดีด้วย
สไตล์การขึ้นค่อยๆขึ้นเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ค่อยๆขึ้นนะฮะคราวนี้
ขึ้นแบบอึดอัดไปมาก
ถ้าเราผิดสังเกต เมื่อไหร่นะฮะ นะครับเราก็ต้องไปดูนิสัยเขาว่า ตอนที่เขาจะจบเขาจะเป็น
ตอนหลัง
ตึ้ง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 เห็นไหมฮะ
อ๋อขึ้นปังปังปัง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เขาขึ้นนิ่งๆ เขานิ่งอ่ะ
ไปเรื่อย
นิ่ง แต่พอจะจบแต่ละรอบเขาจะ ตึ้ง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 3 วันตึ้งตึ้งตึ้ง3วันอย่างเงี้ยนะฮะ
ๆปัง
ก็
อืม
ถ้าเขาผิดปกติเมื่อไหร่นะหมายถึงว่าการขึ้นอันเนี้ย ขึ้นแรงๆ3วันเนี่ยชันๆเนี่ย ก็เจอท่านแดงก็ขายเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็จบแน่นอน นะครับ
อืมชัดเจนมากเลยนะฮะ
อันนี้ก็คือการขายที่จุดสูงสุดนะ
อ่ะ โอ้โหสวยสดงดงามมาก KTB
ครับ อาจจะแท่งเขียวแท่งที่ 3อาจจะแท่งแดงแท่งแรกอะไรก็ได้ แต่ก็น่าจะได้มากกว่าแถวนี้เยอะ อันนั้นก็จะจบ
เอ๊ะ แต่ไอ้แท่งแดงถ้าย้อนหลังมาแท่งแดงแดงหลายแท่งนะ
นี่มันไม่ใช่ไง อันนี้มันแท่งเบรก
แท่ง
อันนี้มันเบรกมาครับอันนี้
อ๋อแท่งแดง
break high แล้วมันทำแดงมันไม่เกี่ยวอันนี้มันอยู่ new high
อ๋อ
แต่ถ้ามันตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเจอแดง อันเนี้ยกันนั้นใช่
มันเบรก อ๋อไอ้แดงนี่มันเบรกไอ้หัวแดงแดงที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
มันเบรกให้มันเบรกอันนี้ มันเบรกอันนี้ครับ
อ๋อ
มันเบรกตรงนี้
อืม
แล้วก็ลากขึ้นไปแล้วขายแล้วลงมานะฮะลงมาแล้วก็คุมไม่ให้ย้อนแล้วก็คุมไม่ให้ย้อนอันนี้ไม่ให้ย้อน
ค่ะ อ๋อมันเลยไล่ต่อได้
ไม่ให้ย้อนก็ขึ้นต่อได้นะแต่อันเนี้ยมันเบรกไปแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อ
พอเบรกไปแล้วเนี่ยก็เรียก
อืมไปอย่างเดียว
ถ้าลากแรงแต่ถ้ายังไปค่อยๆไปค่อยๆไปของฉันไปเรื่อยๆเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรียกแรลลี่เห็นไหมฮะ
ไปไกล
rally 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 นะพอไล่แรงเห็นไหมฮะ
อืม อืม
ไล่แรงปุ๊บ
อ่ะ
divergence เห็นไหมฮะ divergence
เห็นชัดเลยค่ะ
จบ จบ
อ๋อ
จบก็ A B C แต่นี้จบก็จบแล้ว V เลยนะ
อืม ว้าว
จบแล้วดิ่งเลย
33 วีคนะฮะพี่น้องนักลงทุนไทย
ใช่ คลื่นแล้วก็จะจบ แล้วให้คาดว่าหุ้นแบงก์มี3คลื่นเหมือนตัวอื่นไม่มี5คลื่น นะครับคือต้องเตรียมตัวขายนะ
อืมค่ะ
อย่ามัวปลื้มกับหุ้นที่ขึ้นอยู่นะ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะ
หุ้นขึ้นมาเพื่อขายข้างบนแล้วลง
ใครเก็บมา 14 บาท14บาทต้องมาจาก14บาทรู้กันนะ
ก็ หุ้นตัวนี้ให้มันจากตุจีน เป็นอั่งเปา
ใช่ใช่ ก็นั่นแหละที่คุยกับเลยต้องคุยกับพี่อีกทีหนึ่งนะฮะใครเก็บของมาจาก14บาท
ครับ
KTB Bank มาเป็น33 ใหญ่ยักษ์มือมา
มันขึ้นไม่เยอะหรอก แต่คนถือสบายใจนะ
ใช่ใช่ใช่
เงินมันปลอดภัยมันสบายใจ
มัน 14 15 16บาท 2-3 บาท
แล้วก็ห้ามคิดเรื่องพื้นฐานนะ KTB ทำไมดีวะนะมีเป๋าตังค์เลยไม่ต้องคิดแล้วนะคิดเทคนิคอย่างเดียว <laughs> ขายตรงไหน
ใช่
ขายตรงไหน
ก็บอกจะ
เดี๋ยวว่ากันใหม่
ต้องใช้
นะครับ
ต้องใช้เงินเยอะกว่าจะดันแต่ละช่องได้ KTB นะฮะมันไม่ได้ดันง่าย
ใช่ ก็ถือว่าสวยนะใครเล่น KTB นี่ไม่เจ็บ
ๆอ่า
ใครเล่น SCB นี่เจ็บมีโอกาสเจ็บตัวทุกคนนะ สมมุติลากวัน Bitkub เนี่ยลากวัน
<chuckles> ชอบ
Bitkub 137เนี่ยโดนไป
<chuckles>
30% นะแต่
ค่ะ
KTB เนี่ยยังไม่มีใครโดนเลย
ค่ะ
ยังไม่ทำร้ายกันเลยนะเป็นถือว่าโอเคมากนะ
อ่า อ่าดูแลปวงชนนักลงทุนไทยนะฮะ
ครับ แบงค์นี่ก็ 171ก็140นั่นก็มีคนโดนแต่ KTB ยังไม่มีใครโดนเลย ค่อยๆขึ้นก็ค่อยลงขึ้นก็ค่อยลงหุ้นมหาชนนะ
อ่า KBank ยังเดิม ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบ
ผู้สูงอายุ
ประเทศไทยประเทศไทย
ผู้สูงอายุ
KTB Bank ค่ะ หุ้นของแบงก์ชาติเขานะหุ้นกระทรวงคลังเขาแล้ว
ใช่
AOT แล้วพี่ AOT อ่ะถามหุ้นนี้จบก่อน
ก็ยังไม่พี่รู้ว่ายังไม่มีสัญญาณนะ ยังไม่มีสัญญาณขายก็เป็นตัวที่รอขายเหมือนกันนะ
ไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง ตัว
รอขายนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ถ้าซื้อก็รับผิดชอบตัวเองนะ
ค่ะ
ไม่มีใครว่านะเพราะมันยังมีเทรนด์อยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยมันยังมีเทรนด์อยู่นะครับเราก็ไม่ได้ divergence อะไรนะก็ไม่ได้ overbought อะไรจะไม่
เออ
overbought อะไรนะ
ว้าว
ก็ยังขึ้นอยู่เขามักจะขึ้นวันที่เซ็ตต้องการความช่วยเหลือนะ
ว้าว น่าจะได้
เขาจะไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวพอเซ็ตสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเขาก็จะย่อลงมานะอยู่แถวๆเนี่ยใหม่เนี่ย71แต่พอเซ็ตต้องการความช่วยเหลือก็จะขึ้นมาอีกนะฮะเขาขึ้น2วันนี้เห็นขึ้น2วันต่อเลยไหมครับ พอเซ็ตโดนกระหน่ำมา2วันเนี่ยอันนี้ก็ ช่วยเหลือ
โอ้โหเซ็ตประเทศไทยวันนี้
ผู้พิทักษ์เซ็ต
99,594.99 ล้านบาท
เป็นออเดอร์สุดท้ายของ
เป็นหัวยัง
MSCI
BDMS กับ KBank
คือเนี้ยมันจะทำให้เพี้ยนเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่
อ่า
MSCI เขาซื้อวันสุดท้าย
อันสุดท้ายค่ะ
ครับคือวันสุดท้ายแล้วมันก็กึ่งก้ำกึ่งนะฮะแต่ถ้าถามพี่นะฮะ
ค่ะ
ในแง่ของ ตามทฤษฎีนะฮะ นะครับคือมันเป็นแรงซื้อนะฮะ แรงซื้อเนี่ยเป็นแรงซื้อที่ผิดปกติเพราะว่าตกลงกันแล้วว่าจะขายตรงราคาปิด นะครับ
อ่าใช่
แล้วก็เอา volume มาโยนกันนะฮะอันเนี้ยมันก็ทำให้ไม่นับถูกไหมฮะ ไม่นับคราวนี้แต่เราสามารถดูได้ว่าอันเนี้ยนะฮะขึ้นมาตรงเนี้ย
57ล้านหุ้น
volume มากนะฮะตรงนี้ volume น้อยใช่ไหมฮะ
อู้
นะฮะอันนี้ volume มากอันนี้ volume น้อย ขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ volume มากลงมาตรงนี้นะฮะ volume น้อยกว่านะฮะ นะครับถ้าแบบนี้คือขึ้น volume มากลง volume น้อยเนี่ยถือว่ายังอยู่ ใน
สวย
การยังขึ้นได้อยู่ยังไม่ได้เสียอะไรนะฮะ นะครับแต่ยังขึ้นเลยไม่ได้นะฮะขึ้นมาวันนี้นะฮะแล้วขึ้นไปตรงนี้นะฮะ ศูนย์วันนี้ไม่นับพรุ่งนี้ขึ้นต่อแล้ว volume กลับมาปกติละแล้วมากกว่านะ72,000นะฮะ ต้องมากกว่า 74,000นะฮะ ถ้าเป็น 76,000 78,000อย่างนี้ก็ถือว่าอันนี้ยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับยังขึ้นต่อได้อยู่ยังไม่ได้เสียอะไร นะครับ คือหัวเนี่ยก็ถูกเคลียร์ไปโดยที่ไม่เป็นหัวไม่ละ ถูกไหมครับ คือหัวเนี่ย นะฮะ ถ้าตรงนี้ volume มันนะฮะ 80,000อย่างเงี้ยอันนี้เราถือว่าเป็นหัวเลยนะแล้วเนี่ยจะไม่เห็นภาพตรงนี้นะตรงนี้จะหลุดลงไปเลยจะไม่เห็นภาพนี้นะจะหลุดลงเลยนะฮะ อันนี้พูดในแนวของ ตัวของ volume analysis วันนี้ไม่ต้องนับ วันนี้ดูเหมือนว่าไม่มีหนึ่งวัน
ค่ะ
นะไม่มีวันนี้
ค่ะวันนี้มันไม่มีก็นับไอ้ตัวที่ย้อนมาก็ยังไม่
ใช่ดูแค่ราคาปิดตอนปิดมันไม่เกินก่อนปิดมันไม่เกิน ที่ดูอยู่ก่อนปิดมันไม่เกินนะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ไอ้ตรงหัวสีแดงเมื่อกี้ตรงไอ้โลจิของพี่นิพนธ์
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
วอลลุ่มมันบางใช่ไหม68,000
อันนี้นะ
ล้าน
อันนี้มันเป็นหัวแต่หัวแล้วถ้ามัน confirm อันนี้
ว้าว
volume 74,000อันเนี้ย
เออ
แท่งนี้มันจะไม่เขียวแท่งนี้มันจะแดงเลยมันจะลง
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากนี้มันน้อยมันก็เลยเด้งกลับอีกแสดงว่ามันยังไม่อยากลง นะครับแต่พรุ่งนี้ก็จะเหนื่อยอีกนะฮะแต่ก็
ค่ะ
พรุ่งนี้น้ำมันลงอีกถูกไหมครับพอน้ำมันลงเนี่ยสผ.ปตท.ลงใช่ไหมครับ พวกนี้ก็ต้องทำให้นิ่งก็ต้องลงไฟฟ้าขึ้นอีกแบบนี้แสดงว่าเขาไม่อยากลง
ค่ะ
เขายังหาทางลงอยู่
ทีนี้หุ้น ถ้าเป็นลักษณะนั้นหุ้นโรงไฟฟ้าตอนนี้อาการที่ดันตลาดก็มีกราฟเอเนจีกับบีกริม
ก็เป็น rebound
GPSC ก็
BGRIM GPSC
ยืนอยู่ในแดนบวก
กราฟนี่ตัดออกเลยเพราะว่ากราฟเป็นทรงขึ้นนะฮะ
ค่ะ 51.25
คือตัวที่มันอยู่ในช่วง sideway ไปมาเนี่ยก็คือ BGRIM
ค่ะ
GPSC แต่กราฟเนี่ยนะฮะ คือต้องปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเขามีทรงขาขึ้นของเขา
ส่งขึ้น
คือเขาจะต้องทำขึ้น5ของเขาอันนี้ให้จบนะซึ่งมันจะสูงกว่านะสูงกว่า52.50
ค่ะ
บาทเนี่ยนะครับไปในระดับหนึ่ง เอาพี่ว่าในระดับที่มากพอสมควรแล้วกัน อันนี้กราฟเนี่ยแยกไปเลยแยกไปเลยนี่อันนี้เป็น4แน่นอนอันนี้เป็น5นะฮะอันนี้เป็น5ขึ้นไป
ว้าว ทีนี้ถ้าเรา
ก็จบการขึ้นทั้งหมดจากนี่เลยฮะ จากเนี้ย
เออ
จาก27เนี่ยเราจะจบ cycle นี่เลยเรียกว่า cycle ของ cycle ของอินทัชก็ได้เนี่ย cycle อินทัช เรามาจากตรงนี้นะตรงอินทัชจำได้ไหมฮะเนี่ยอินทัชเนี่ย จบ cycle อินทัช แล้วอาจจะต่อด้วย cycle Binance เลยก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะ เป็นตัวนี้แต่นี้จะจบละจบอันนี้จบส่วนอันเนี้ยต้องขึ้นไปให้ครบ5ให้จบ ซึ่งถ้า
จ้ะ
นะฮะ52เมื่อไหร่ก็คือสามารถจบได้ตลอดนะ
ทะลุ52
ตัว52ก็จบก็นับ5ได้ตลอดเลย รอสัญญาณ reverse
มีห้าละ
ยังไงก็ divergence เห็นไหมฮะเนี่ยรอ divergence อยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ช้า คือเร็วๆในเดือนเนี้ย อาจจะเห็นในเดือนกันยาเนี่ยอาจจะจบ และการขึ้นก็ครบ1ปีพอดีนะอย่าลืมนะ ขึ้นมาจากวันที่1สิงหานะครับ ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าจบประมาณปีกว่านะก็เป็นขาขึ้นระยะยาวต้องขึ้นให้เกิน1ปีอันนี้ถือว่าถูกต้อง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือบีกิม มันยังเป็นขาลงอยู่นะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นขาลงอยู่นะ เห็นไหมฮะ อันนี้ขาลงนะเมื่อกี้กราฟมันเป็นขาขึ้นอันนี้เป็นขาลงนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ sideway เพื่อช่วยพยุงนะเพราะมันอยู่ที่ต่ำนะฮะ นะครับ GPSC ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นขาลงอยู่ นะครับเห็นไหมมันเป็นขาลงเนี่ยมันเป็นขาลงนะมันเป็นเขาเรียกขาลงอยู่เพราะนั้นมันก็สามารถจะ rebound เพื่อไปช่วยได้นะครับ ใช้เงินเยอะเพื่อเล่น rebound แต่อยู่ที่ต่ำไง อยู่ที่ต่ำเนี่ยอยู่ที่ต่ำเนี่ยก็ไม่เป็นไร68ติดได้นะเดี๋ยว short เอาไปกลับไป60แล้วก็ รอแค่เวลา 3-4 ปีที่จะขึ้นสูงกว่าแถวแถว84อะไรเงี้ยนะฮะ ตามธุรกิจนะฮะก็ติดชั่วคราวอะไรเงี้ยแต่เพื่อพยุงเซตไว้ก็ต้องใ
ค่ะ ทีนี้ สองตัว
ช้น้ำมันเป็นตัวพยุงนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบหุ้นที่พี่นิพนธ์พูดถึงตัว Gulf Energy B Grim แล้วก็ GPSC สองตัวนี้อยู่ล่างก็หมายความว่าถ้าซื้อก็ต้องเล่นรอ แต่ไอ้ตัวที่เล่น
รอยาว
เล่นเทรดไอ้ตัวที่เล่นเทรดคือ Gulf อยู่ห้าแล้วเนี่ย
ครับในเล่นเทรดเลยรอขายเลยเล่น block trade รอขายเลยลองบล็อกแล้วก็รอขายอย่างเดียวนะ
ค่ะ อันนี้คือเล่นเทรดจัดหนัก
ใช่
ในส่วนของกราฟเป็นเทรด
เตรียมออกเตรียมหนีอ่ะ
คนที่ชอบมันชอบมัน
ใช่ ใช่ใช่แต่ขาที่ขาย่อ
ก็เป็นโอกาส
ก็ต้องมาดูอีก2ตัว B กิมกับ GPSC
อันนี้เล่นเด้งสองตัวนี้
ใช่ครับเด่นเด้ง
แล้วถ้าเป็นพี่พี่จะเล่นอะไรเล่นเด้งหรือเล่นเทรด
เล่นเด้งหรือเล่นเทรดจริงๆแล้วถ้าเราดูรอบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นไอ้ตัวที่อยู่ต่ำเนี่ยเล่นเด้งเนี่ยเพราะตลาดมีความเสี่ยงสูงใช่ไหมครับ ตัวเด้งเนี่ยนะฮะมันได้มากกว่านะฮะตัวเด้งของเนี่ยเราอย่าลืมนะเด้งจาก30ไปที่40มัน 30% นะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูกราฟนะฮะถ้าเราดูตัวที่อยู่ข้างบนนะฮะนะครับมันก็45มันไป50มันแค่ 10% เองคือตัวเด้งมันได้มากกว่าอยู่แล้วเพราะมันลงมาต่ำอยู่ข้างล่างนะฮะกล้าสู้มากกว่าไปดู GPSC ก็เหมือนกันนะฮะเล่น GPSC ในจังหวะเดียวกับซื้อเนี่ยนะครับแต่จากตรงนี้ไปเนี่ยนะฮะถ้าเบรก52แล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะได้มากกว่าละเพราะว่ามันจะขึ้นเร็วและแรงแล้วเป็นแรลลี่นะฮะมันจะแรลลี่แบบแรงๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยคุณมันเนี่ยนะครับมันจะแรลลี่แบบเนี้ยเพื่อจบ
เพิ่งเริ่ม
มันจะแรงแล้วจากนี้ไปมันต้องเล่นแรงแล้วนะพอผ่าน52อ่ะมันจะแรงเลยนะ
ค่ะอ่ะ
ครับ
โอเคดีไหมฮะนักทุนกับมุมมองในนักทุนต้องการนะฮะมุมมองเล่นแล้วไปเลย
แต่ถ้าตลาดลงมาอาจจะยุบลงมาก่อนอะไรไปก่อนเนี่ยแต่มันต้องขึ้นให้จบขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจว่าจะขึ้นได้เซ็ตยังไม่ไปตัวเองต้องพยุงต้องตามเซ็ตนะกลับก็ไม่ควรทะลุ52แล้วก็ปรับฐานปรับได้ปรับเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าจะจบต้องเล่นให้จริงแล้วจะ
นะฮะ มาตาม ค่ะ โอเค อย่านำเสร็จ
มีคนไปซื้อข้างบนเองโดยที่ขายหุ้นได้นะฮะเป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ถ้างั้นกราฟถ้าจะโชว์แบบโชว์เจ้าสัวอันดับหนึ่งของประเทศไทยโชว์แบบอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คือแบบว่านำตลาดนำเซ็ตอะไรเงี้ยปัง
โชว์อยู่แล้ว คือเขามีจุดอ่อนอยู่แล้วเขามีจุดแข็งอยู่แล้วว่า
ค่ะค่ะ
ไม่ขายหุ้นออกไปเลย
ค่ะ
นะครับ turnover เขายังอยู่เท่าเดิมไม่มีการขายหุ้นออกแน่นอนนะครับแล้วหุ้นที่ขายให้
ค่ะ
ADB ไปนะฮะให้ฝรั่งไปให้แบงก์ญี่ปุ่นไปเนี่ยก็ซื้อคืนกลับมาหมดแล้วไม่มีฝรั่งถือหุ้น
ค่ะค่ะ
ไม่มีละที่ให้เข้าไปราคาต่ำๆราคาจองนะฮะก็เอาคืนมาหมดละไม่มีละนะครับไม่ใช่แล้วเขาขายคืนมาเขาขายคืนมา
ค่ะ อ่ะ
<laughs> เขาหนี
โอเคโอเคได้ได้พี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะเราได้ไอเดียของพี่นิพนธ์ในเรื่องราวของวิธีจังหวะของหุ้น3ตัวนะคะข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันเกิดขึ้น GPSC แล้วก็ Gulf Energy นะนักลงทุน